สวัสดีค่ะเพื่อนๆบ้านนอกบ้านนา ชาแนล นะคะ วันนี้เลิกเรียนเร็วค่ะ พามาป่าค่ะ ไปดูเห็ดกันค่ะ พาเพื่อนๆมาเที่ยวป่าอีกแล้วค่ะ ไปค่ะ ไปลุ้นไปหมานกันนะว่าจะได้หรือไม่ได้ค่ะ เพื่อนๆค่ะนี่ เข้ามาก็เจอเลยค่ะนี่ นาจะไม่ตัดขานะคะ เพราะว่านารีบ นี่ <laughs> เดี๋ยวค่อยนาไปตัดที่บ้านค่ะ ไปค่ะ ไปต่อกัน นี่ค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆ อุ้ย อุ้ยนาทำห่าง มีดนาก็ไม่ได้เอามา ลืมค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เดินมาตั้งไกล ให้ดอก ส่งค่ะส่ง นี่ค่ะเพื่อนๆ เจอดอก บนดอยเลย ไปค่ะส่องต่อนู่นค่ะ นั่นเฮ้ย นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ดอก นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เฮ้ย งามจังเลยนี่ค่ะ นี่ค่ะ ไปค่ะ โอ้ยเพื่อนๆจ๋า นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สมเลย นี่ เฮ้ย ขาวจั๊วะเลยค่ะ ดอกเดียวเต็มตะกร้า ไปค่ะ เพื่อนๆ ดู ดูค่ะ ดู นะคะ น่าจะซูมให้ดูนะคะ หนึ่ง สอง สามค่ะ สี่ ห้า นี่โดนแมงแทบไปแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ เก็บเก็บค่ะ อุ้ยมีกระจิด้วย นี่ นี่ค่ะ อุ้ย โอ้ย อย่างสวยเลยค่ะ นี่ โอ้ย เก็บได้ดี สวยมากเลย สวยมากเลย <laughs> จับประคอพ่อแม่ ต่างเทินเวิร์นอยู่เลยค่ะ เฮ้ย ใส่เลยค่ะ นั่น ไปค่ะ โอ้ยเพื่อนๆจ๋า ตื่นเต้นทุกครั้งที่เจอเห็ดใหญ่ๆค่ะ นู่นเห็นยังคะ เฮ้ยหนึ่งสองสามสี่ค่ะเก็บเก็บเก็บเราตะกร้าน้อยมาด้วยค่ะ เฮ้ย หนึ่ง สอง โอ้โห นี่ค่ะ สาม สี่ นั่นอุ้มอุ้มนี่ใช่เปล่า ดูก่อนค่ะ โอ้ ห้าค่ะนี่ เต็มแล้ว <laughs> ไปค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆสามดอกหนึ่ง นู่นอีกดอกค่ะ สอง สามค่ะ ใส่ไหนล่ะ ได้ถอดเสื้อใส่อีกก็มั้งนี่ นี่ค่ะที่บอกเมื่อกี้ โอ้ย ทำหัวหักอีกแล้ว นี่ค่ะ อันนี้ท่านาทำหัวหักอีกแล้ว โอ้ยไปค่ะ โอ้ยตั้งอยู่นู่นจุดูจมดมเลยค่ะ ตายตาย น่าได้ถอดเสื้อแน่แล้วค่ะ ไปค่ะนู่น นี่ค่ะสองดอก จะเสียบเสียบใส่ไปได้อยู่ค่ะ <laughs> เสียบใส่เอาค่ะ นู่นอีกดอกค่ะ นี่ค่ะมองเร็วนะคะนี่ นี่ โอ้ยรุน โอ้ย นี่ค่ะเพื่อนๆ โอ้ยโอ้ยแมงกินเหลือแต่หัวค่ะ มีใครเห็นเขา ไปค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆโอ้ยยิ่งเก็บยิ่งมันค่ะ โอ้ย ตายห่าตะวันก็จะตกดินแล้วค่ะ ทำไงนี่ ใส่ก็ไม่ได้แล้วค่ะเต็มหมดละ นี่ค่ะเพื่อนๆ แอบอยู่นี่ โอ้ย นี่ โอ้ย ล้นแล้วค่ะตะกร้า ทำไมเอาไปนี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆโอ้โหขาลึกจังเลย ไปค่ะน่าจะเดินกลับแล้วค่ะมันล้นตะกร้าแล้ว ไม่รู้จะเสียบตรงไหนแล้วค่ะ นู่นค่ะเพื่อนๆอันยัง นี่ นากำลังจะเดินกลับแล้วค่ะ ขากลับนะคะนี่ สอง สามค่ะ สี่ค่ะ นี่ตรงนู้นดอกค่ะ เดี๋ยวน้าไปเอาก่อน สี่นี่ห้านี่ค่ะ ข้างเลย ไปค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆหนึ่ง ข้างทางเลยนู่น สอง สามนะคะ นี่ สามดอกค่ะ ไปค่ะ ไปแล้วค่ะตะวันตกดินแล้ว นี่ค่ะเพื่อนๆ สองดอก นี่ค่ะตะกร้านา ล้นแล้วค่ะ ไม่รู้จะใส่ยังไงแล้ว เสียบเข้าไปค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆนาพอแล้วค่ะตะวันจะตกดินแล้ว นี่ค่ะ ผลงานเดี๋ยวเขาไปตัดขาที่บ้านค่ะรีบ จะมืดแล้วค่ะ ฝากมานกบ้านนา ชาแนลนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้นาด้วยค่ะเติมหลังคาให้นาด้วยเด้อค่ะ วันนี้โชคเพื่อนๆโชคดีมีความสุขนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ <laughs> สวัสดีค่ะ